ลือหึ่งซาร่าไม่ได้อยู่ไทยมีตาดีเห็นบางสิ่ง หลังวิดีโอคอลกับน้องแม็กซ์เวลล์ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่หลายคนจับตามองสำหรับกรณีไมค์พิรัชต์ที่ยื่นคำร้องอำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซิงกินี ในขณะที่ซาร่าก็ขอคัดค้านพร้อมกับมี หก ข้อเรียกร้องจากซาร่าถึงไมค์ทำให้โลกออนไลน์ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวข้างต้นนะครับพร้อมทั้งมีการขุดเรื่องราวต่างๆที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนนะครับจนเกิดกระแสติดแฮชแท็กกันใน Twitter ข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับล่าสุดนะครับโลกออนไลน์ต่างแชร์สตอรี่ของซาร่าอีกแล้วนะครับที่มีการวิดีโอคุยกับลูกชายนะครับน้องแม็กซ์เวลล์บอกว่าอยากให้แม่กลับมาที่นี่ซาร่าตอบว่าเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วแม่ทำธุระน้องแม็กซ์บอกต่อว่าแม็กคิดถึงแม่ แต่ในคลิปจังหวะที่บอกคิดถึงแม่นั้นแอบเห็นมีใครคนหนึ่งอยู่กับซาร่าจนชาวเน็ตอยากรู้ว่าเธออยู่กับใครและตอนนี้แท้จริงแล้วเนี่ยเธออยู่ที่ไหน แต่ทว่านะครับมีชาวเน็ตรายหนึ่งบอกว่ามีข้อสงสัยนะครับตอนนี้ซาร่าบินไปสิงคโปร์มั้งนะไม่น่าอยู่ที่เดียวกับแม็กซ์เวลล์แต่ใครดูน้องไม่รู้อ่ะ เวงไงตอนนี้ชาวเน็ตก็ตั้งข้อสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยซาร่าเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่สิงคโปร์จริงหรือเปล่านะครับ
แม่อยากให้แม่กลับมาที่นี่
โอ้เดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วแม่ทำธุระเสร็จแม่กลับโอเค
ตอนไหน
เร็วๆนี้แหละครับเสร็จธุระแม่ก็ไปแล้ว
แม่คิดถึงแม่
คิดถึงมากไหม
มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน